เริ่มต้นจากการเตรียมเชือกที่จะผูกนะครับ ปลายเชือกยาวประมาณ 3 คืบนะครับ เพราะว่าเราต้องพันเป็น double เลขศูนย์นั่นเอง หรือ double overhand พันอย่างนี้ครับ พันไปสองรอบที่มือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำเงื่อนเลขศูนย์ออกมาเลย หรือเงื่อน overhand นั่นเองครับ ตัวนี้ double เลขศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวรัดห่วงเอาไว้กับเส้นวิ่งเพื่อล็อกให้เกิดความมั่นคงนั่นเอง หลังจากนั้นเราวิ่งเชือกวิ่งไปข้างหลัง เราย้อนกลับมากับห่วงที่เราจะผูกนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็วิ่งเชือกวิ่งไปข้างหลังอีก แล้วสอดกลับเข้ามาที่ double เลขศูนย์ เห็นไหม ได้ลักษณะนี้ จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึง จัดเข้าที่ ให้เชือกมันล็อกตัวซึ่งกันและกัน เห็นไหมครับ ได้แล้ว ห่วงคล้องยึดจากเงื่อน double เลขศูนย์ หรือเงื่อนเลขศูนย์คู่นั่นเองนะครับ หรือว่า double over